SM AUTO CAR สวัสดีครับผมวันนี้ขอนำเสนอนะครับผมเจ้า Toyota Corolla Altis นะครับผมเป็นรถสวยนะครับผมหน้าตาเดิมหน้าหลังเดิมนะครับผมคันนี้จะเป็นปี 2005 จดทะเบียนปี 2006 นะครับเป็นตัว 1.8e นะครับผม ABS Airbag นะครับผมพร้อมเลยนะครับนะฮะก่อนจะไปรับฟังรับชมคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำรถดีๆสวยๆมานำเสนอนะครับ โอเคครับเริ่มจากไฟหน้านะครับไฟหน้านะครับผมสวยใสเดิมแท้นะครับเป็นของ Toyota นะครับผม ใสๆแบบนี้เลยนะครับไม่เหลืองไม่ขุ่นไม่แตกลายงานนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกสวยๆเดิมเลยนะครับของ Toyota นะครับโลโก้ Toyota อยู่ชัดเลยนะครับตรงนี้นะครับ ตัวนี้กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับไฟเดิมทั้งหมดเลยนะครับ กระจังหน้านะโครเมียมนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัว minor change ของ Altis หน้าหมูนะครับผมโฉมหน้าหมูตัวสุดท้ายก่อนจะเป็นหน้าแบนนะครับ ไฟหน้าฝั่งด้านขวานะครับผมนะฮะ อันนี้มันจะมี เป็นรอยคราบน้ำนะฮะเดี๋ยวผมเป่าออกนะตัวนี้เพิ่งล้างมานะครับผมฝั่งด้านขวานะครับผมนี่ไฟตัดหมอกนะครับผมใสๆเลยนะครับ สีสันเต็มครับผมประมาณ 100% เลยสีเต็มนะรถได้บางเดิมหน้าตาเดิมนะฮะมือเดียวป้ายแดงนะครับผมหน้าหลังเดิมน็อตไม่ขยับไม่เคยติดแก๊สนะครับ เรทมาอยู่ที่ 240,000 นะครับคันนี้นะครับผม เลขทะเบียนสเสือต่อเต่า7486นะครับผมกรุงเทพมหานครนะครับ จะให้ดูมุมกว้างนะครับนี่นะครับ บางเดิมนะครับผมแก้มฝั่งซ้ายตัวรถนะบางๆเลยนะครับ ภาษีจะอยู่2 กุมภานะครับผม68นะครับผมปีหน้าเลยนะครับ กระจกสวยนะไม่มีรอยสะเก็ดหินไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยแตกนะครับ เป็นกระจกแท้นะครับเป็นของโตโยต้านะครับ ยางเป็นของ Goodlife นะครับผมตัวนี้ก็ เป็นยางปี 2022 นะครับผมยางใหม่เลยนะครับผมกำลังดีนะครับไม่เก่าไม่ใหม่อ่ะกลางๆนะ2022 ดอกยางก็ประมาณ 90% เลยนะครับผมซุ้มสวยๆนะแห้งๆไม่มีสนิมไม่ผุนะครับ ขอบ 16 นะครับแม็กสวยนะครับแม็กตรงรุ่นเลยนะครับแล้วก็จะมีชุดแต่งนะครับผม หน้าหมูนะชุดแต่งรอบคันเลยนะสเกิร์ตหน้าหลังซ้ายขวาสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับอันนี้ผมเพิ่งติดฟิล์มมาวันนี้เลยนะวันที่อัดคลิปนี่เลยนะครับผมกระจกยังไม่สามารถกดลงได้นะครับแต่ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ นะครับโลโก้โตโยต้านะครับอยู่ครบหมดนะครับ มือเปิดจะเป็นโครเมียมนะครับผมโครเมียม ของศูนย์เลยนะครับมิติเส้นสายตัวถังนะครับคิ้วต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับ ตัวรถดูดีทรงสวยดูดีมีเสน่ห์นะครับ โลโก้ 1.8e ครับผมอยู่ครบ VVTi อยู่ครบนะครับ Corolla Altis นะครับผมสปอยเลอร์ด้านหลังเซ็นเซอร์ด้านหลังอยู่ครบนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้นะครับผมนะครับไล่ฝ้าก็ใช้ได้อยู่ปกตินะครับไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ไฟเบรกนะครับเป็น LED นะเป็นตัว minor change นะหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นสีฟ้านะครับ ฝั่งด้านขวานะครับผมสะโพกเดิมทั้งหมดเลยนะฮะ บางๆนะครับ นะครับสีสันเต็มนะครับผมรถมีการเก็บสีเคลียร์สีมาแล้วนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ รถไม่มีโดนไม่มีชนไม่เคยติดแก๊สได้มือเดียวนะครับ ครับถัดมามาดูห้องโดยสารนะครับเริ่มจากนะครับผมประตูหน้าด้านขวานะครับคันนี้จะเป็นกุญแจ3ดอกนะครับเป็นกุญแจธรรมดาไม่มีรีโมทนะครับแต่สามารถติดตั้งหรืออัปเกรดได้นะครับผม มี3ดอกนะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้านะครับเพิ่งติดฟิล์มมานะครับไม่สามารถกดให้ดูได้นะครับแต่ใช้งานได้หมดทุกอย่างนะครับผมแผงประตูสวยๆ นะครับ สีครีมนะครับผมตัดด้วยลายไม้เล่นด้วยลายไม้นะฮะตัวท็อปเลยนะครับผม 1.8e นะเป็นตัวรองท็อปของ 1.8e นะหัวเกียร์นะครับผมเป็นหุ้มหนังนะครับพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังนะครับผมเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับเป็นบ่งบอกถึงตัวท็อปเลยนะครับผม แอร์เป็นแอร์แบบออโต้นะครับ เดี๋ยวผม on กุญแจให้ดูนะครับ แอร์ออโต้นะครับผมไฟออโต้นะครับผมนี่นะครับ ไมล์240,000นะครับ เช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนะวิทยุนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้จะมีระบบนะครับแอร์แบ็กฝั่งซ้ายผู้โดยสารมาให้แล้วก็มีแอร์แบ็กฝั่งนะคนขับมาให้นะครับผม ภายในหรูหราสะอาดสะอ้านนะครับผมตัว นี่นะตัวพวกเพดานต่างๆนะครับผม ใสๆเลยนะครับ นี่นะครับ มีการซักเบาะนะครับผมเอาเบาะนี่หุ้มมาใหม่นะฮะแล้วก็พรมผมซักมาใหม่แล้วก็เพดานนะผมซักให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ด้านหลังก็จะมีม่านออปชั่นก็จะมีม่านนะครับแต่เป็นแบบ manual แบบดึงขึ้นมาเองนะครับ ดึงขึ้นมานะครับผมแล้วก็มาเกี่ยวตรงนี้นะครับ เกี่ยวตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับที่วางแขนนะครับตัวนี้จะมี pop-up กดมานะครับเป็นที่วางแก้วนะครับ สามารถใช้งานได้อยู่ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นหมุดเช่นเคยนะฮะดึงขึ้นมานะครับผม ดึงมาแล้วก็สามารถดึงเบาะออกมาได้เลยนะเบาะมันจะสามารถพับได้นะครับ นะฮะจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นฝั่งนี้จะเป็น40ฝั่งนู้นจะ60นะ พับได้เลยนะครับ ดึงตรงนี้ก่อนนะครับนี่นะครับนี่ พับแบบนี้เลยนะฮะสามารถวางของจากด้านหลังทะลุมาข้างหน้าได้วางของยาว นะครับ นี่นะครับ ภายในสวยมากครับสะอาดสะอ้านเลยตึงๆเลยนะครับ ถัดมานะครับให้ดูห้องโดยสารนะครับโดยรวมนะครับห้องโดยสารโดยรวม ก็ภายในถือว่าสวยมากนะครับผมสภาพกริบเลยป้ายแดงนะครับผม เพดานนะครับผมสวยๆนะครับผมไฟส่องแผนที่พวกนี้นะครับ ใช้งานได้หมดนะครับผม ม่านบังแดดนะครับใช้งานได้หมดนะครับ ระบบแอร์ต่างๆนะครับผมแต่ดังนะครับผม ปกตินะครับ ครับถ้าใครสนใจก็นัดดูรถได้ที่อำเภอบางบัวทองนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับหรือจะ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับผม 0882822559 นะครับ หรือจะทักไปทางเพจก็ได้นะครับ SM AUTO CAR นะครับมีแอดมินคอยตอบคำถามตลอด 24 ชั่วโมงนะครับดูรถได้ทุกวันเลยนะครับที่บ้านอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ คันนี้เดี๋ยวราคาผมแจ้งไว้ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องก่อนนะช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวผมแจ้งไว้นะครับแสนต้นๆไม่แพงนะครับใครที่กำลังดูอยู่ หรือมองหาอัลติสนะแนะนำคันนี้เลยนะสภาพดีมากสวยมากนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างระบบทุกอย่างคือเก็บมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับถ่ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดไปเราชม ห้องเครื่อง นะครับ อาจจะไปดูห้องเก็บสัมภาระก่อน ห้องเก็บสัมภาระ นี่นะครับ ห้องเก็บสัมภาระเริ่มจาก หัวน็อตก่อนแล้วกันนะครับหัวน็อตไม่มีการขันไม่มีการขยับอันนี้เป็นฝั่งซ้ายตัวรถนะครับ ถัดมาก็จะเป็นฝั่งด้านขวานะครับผมนะครับเดิมหมดนะครับ แล้วก็นี่ครับผมโตโยต้าอยู่ครบ ฝั่งด้านขวาตัวรถนะครับผมเม็ดอาร์คนะครับผมอยู่ครบรางน้ำนะครับผม สวยๆเลยนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ พลาสติกตัวนี้ยังอยู่เลยครับผมนะฮะ อยู่ครบนะครับผมรางน้ำนะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบ จะมีถาดกันเปื้อนนะสัมภาระด้านหลังเป็นของโตโยต้าเลยนะครับติดรถมานะครับผม แล้วก็มีอุปกรณ์นะครับ ช่วยเหลือฉุกเฉินเช่นจะมีล้ออะไหล่นะครับผมแล้วก็มีแม่แรง ประแจขันล้อนะครับผม คันนี้ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับผมรถได้มือเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับใครหาอยู่รีบเลยนะครับ Toyota Corolla Altis เป็นรถยอดนิยมเป็นรถที่ดูแลบำรุงรักษา service อะไหล่หาง่ายซ่อมถูก ช่างที่ไหนก็สามารถซ่อมได้อย่าดูฝั่งหน้าซ้ายก่อนนะครับแผงประตูหน้าซ้ายผู้โดยสารสวยมาก เบาะหน้าซ้ายสวยมากนะครับผมภายในหรูหรา นะครับ ฝั่งเสาบีน็อตไม่มีขยับไม่เคยขันนะครับผมรีเวทเดิมทั้งหมดนะครับ หน้าฝั่ง นี่ครับ หลังซ้ายครับผมนะครับพรมโตโยต้านะครับ อยู่ครบนะครับเสาสี่สะโพกไม่มีเคาะไม่พ่นไม่โรยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ Airbag ABS นะครับผม4ดิสนะครับผม4ดิสแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับผม หลังคาครับให้ดูหลังคาลืมนะนี่บางๆนะครับผมสีเต็มเลยนะฮะ 100% ไม่มีริ้วรอยเลย นะครับ ใช้งานเอาไปใช้งานกันยาวๆเลยคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราชมเครื่องยนต์ครับก็อยู่กับเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้จะเป็นรหัสเครื่องยนต์ 1ZZ นะครับผม 1ZZ ก็จะคือ 1,800 ซีซีนะครับผมเป็นตัว 1,800 นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 16 วาล์วระบบ VVTi นะครับคันนี้นะครับผมให้ดูเพจก่อนแล้วกันนะครับผม เพจมันจะบอกรหัสเครื่องยนต์นะครับผม 1ZZ นะฮะเนี่ยที่ผมชี้ให้ดูตัวนี้จะเป็น serial number เลขตัวถังนะ 1.1794 คือ cc ของเครื่องยนต์นะครับผมปี 05 นะครับแต่คันนี้เป็นปี 05 ปลายปีนะจดทะเบียนปี 2006 นะครับ แล้วก็มือเดียวด้วยนะครับ อุปกรณ์สายไฟต่างๆนะครับผมอยู่ในสภาพพร้อมใช้ไม่แตกไม่กรอบสภาพดีนะครับผม ใช้งานกันอีกยาวๆนะเริ่มจากหัวน็อตนะครับผม น็อตหน้ามีขยับนะครับผมขยับทำสีนะครับผม แต่แก้มไม่ขยับนะครับผมแล้วก็ซุ้มเดิมนะฮะเม็ดอาร์กลมๆนะฮะที่เราเห็นเขาเรียกว่าเม็ดอาร์คโรงงานก็คือเดิมทั้งหมดไม่เคาะไม่พ่นไม่โรย แก้มฝั่งซ้ายนะฮะนี่อันนี้คือกล่อง ABS นะครับผมอันนี้คือกระปุกน้ำมัน power กระปุกน้ำมันเบรกนะใสๆนะครับผม นะครับตัวนี้ก็เป็นหม้อน้ำฝาหม้อน้ำนะครับผม หม้อน้ำเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ หม้อน้ำตัวนี้จะไม่ใช่เป็นน้ำเปล่านะจะเป็น coolant นะครับ สีแดงนะครับเป็นน้ำยา coolant นะครับเพราะว่ารถลูกค้าเขาเข้าศูนย์ตลอดนะครับดูแลถึง นะครับคันนี้ใช้งานน้อยนะครับ ปี 2006 นี่ถือว่าไม่น้อยนะครับ 240,000 ไม่ได้เยอะนะครับถ้าคิดจริงๆแล้วตกปีละ 25,000 นี่ต้องปาไป 300,000 กว่าแล้วนะครับ นี่นะครับ คานหน้าเดิมๆนะครับผมสติกเกอร์อยู่ครบนะครับผมไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีโรยนะครับตาม step ผมเลยนะครับถ้าชนตรงไหนผมจะบอกนะครับ มีเคาะมีพ่นมีโรยตรงไหนจะบอกนะครับผมนี่แก้มฝั่งด้านซ้ายนะครับผมไม่มีขยับ ไม่มีขยับซุ้มนะครับผมแห้งจนลอกแล้วเนี่ยครับผม นะครับ ฝากระโปรงน้ำยาไม่ใช่น้ำยานี่ปั๊มนูนโตโยต้าอยู่ครบ ภาพรวมห้องเครื่องอีกรอบหนึ่งประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวทีนี้เราฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมกัน ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ครับนี่เครื่องยนต์ครับสตาร์ทง่ายทีเดียวติดเลยนะครับผม น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับผมใสๆนะครับ ถ่ายมาให้เรียบร้อยแล้วครับผม อัตราเร่งดี ประมาณนี้นะครับ ไปดูปลายท่อนะครับเสียงปลายท่อจะบ่งบอกถึงกำลังและการทำงานของวาล์วนะครับ ปลายท่ออยู่ไหนนี่อยู่นี่ครับ นะฮะอันนี้มีการขับเคลื่อนไปแล้วเครื่องร้อนแล้วถ้าเป็นช่วงเช้านะครับอาจจะมีน้ำหยดที่ปลายท่อ เดี๋ยวผมส่องให้ดูช่วงล่าง ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะเย็นแล้วนะครับนี่ครับ คานเป็นคานแข็งนะ ไม่มีสนิมครับไม่มีผุ อันนี้แห้งเลยครับผมไม่มีผุ นะครับ ใครที่พลาดโอกาสนะไอออติสหน้าหมูคัน ที่แล้วที่โทรมาหาผมได้หลายรอบได้หลายคนนะหลายๆเจ้าเนี่ยผม แนะนำคันนี้เลยนะใครที่กำลังดูอยู่รีบๆเลยครับเพราะว่าตัวนี้หายากครับผมลูกค้าใครเห็นก็ต้องชอบแล้วก็ ขับดีด้วยนะฮะอัตราเร่งไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์ช่วงล่างคือดีหมด ซ่อมบำรุงรักษา service ง่ายนะครับอะไรถูกนะครับผม ครับก็ผมขอเปิดราคาอยู่ที่ 138,000 นะครับผมกับเจ้า Corolla Altis คันนี้นะครับเป็นปี 2005 ปลายปีจดทะเบียนปี 2006 ได้รถสวยมือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สเข้าศูนย์ตลอดยางปี 2022 สีเต็ม 100% เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ 100% ซ่อมมาหมดแล้วมีบิลมีใบเสร็จให้ดูนะครับ ก็ยังไงก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำรถสวยๆดีๆมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับวันนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย